เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ บ่ห่างบ่หายค่ะพี่น้อง แต่บ่หลายซ้ำเก่าค่ะ เก็บเอาเลยได้ค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ ทั้งทางเพจและ YouTube นะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
วันนี้เข้ามายังใส่วิลี
พาพี่น้องมาเลาะป่าครับหาเก็บเห็ดครับ
ที่จังหวัด
เพชรบุรีครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพี่น้อง
เข้าไปลุ้นและติดตามนะคะว่าวันนี้เขาจะได้เฮ็ดไลฟ์บันไดค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ
ไปครับ
ดอกแรกเขาก็พอนะคะ เป็นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกมันค่ะ เห็ดก้นโคกค่ะพี่น้อง กินได้เลยค่ะคล้ายๆเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ จีเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ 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 วันนี้พอได้เห็ดไข่ได้ค่ะ อืม ขารถสั่ง จุ่มนี่งามๆเลยค่ะ เด็กแก้วเหรอคะพี่น้อง แต่ก็ยางคักอยู่ค่ะ มีไข่อีกดอกหนึ่ง ถือฝนค่ะ สีอยากนี่อยากหน่อย ได้อยู่ค่ะ ตัดบอลมันอันนี้เปื่อยๆออก เอาไปจี้ตำแก้วค่ะพี่น้อง
อืมมาสาปวดพี่น้อง สองบาน เห็ดตะไคร่ไหมครับ เถาทิมหมดเลย
ลมแล้วค่ะ
มีกี่หน่อยนะหมายเห็นไหม
บอกมันดูมันหน่อยปวดให้มันใหญ่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ อุ้ย ยังจอวะ บ่ห่างบ่หายค่ะพี่น้องแต่บ่หลายซ้ำเก่าค่ะ
พ่อเด็กปนครับ
เห็ดคำฟานค่ะนี่ค่ะพี่น้อง คำฟาน มีเท่าแล้ว เก็บเอาเลยได้ค่ะเนี่ยเอาไปก้อยค่ะพี่น้อง เห็ดนาแหล่ค่ะ เห็ดนาแหล่ค่ะ ฝนมันตกมานะคะพี่น้อง เห็ดนาขาวค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้แก้วอยู่ค่ะ ยางอ้อมป้าค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ